เบิ่งพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง จุด ชมวิวริมฝั่งโขง พู้นเดี๋ยวขึ้นไปทางนั้นก็จะเป็นภูเขาควายพี่น้อง ภูเขาควายฝั่งลาว งามงามพี่น้องภูสูงสูง ท้องฟ้ามื้อนี้ บ่ร้อนเนาะท้องฟ้าก็เป็นครึ้มๆ งามงามพี่น้อง เพิ่นก็ทางข้างเพิ่นพี่น้องทางข้างพญานาคเนาะ งามงาม จุด ชมวิวริมโขงพร้อมพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็นหน้าวัดไทยพี่น้อง วัดก็ ร่มรื่นดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดีมื้อนี้แม่บักปังกะเข้ามาโพนพิสัยพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ชมวิว ริมโขงพี่น้อง จุดนี้ก็คือจุด บั้งไฟพญานาคออก ทุกๆปีพี่น้อง ฝั่งทางนั้นก็ฝั่งลาวฝั่งบ้านแม่บักปังพี่น้องแม่บักปังก็อยู่ลาวพี่น้อง ทุกๆปี สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด บั้งไฟพญานาคก็จะออกจุดนี้พี่น้อง ใกล้สิออกแล้วปีนี้กะ ใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะ อันนี้ก็คือ ริมฝั่งโขงโพนพิสัย เพิ่นกำลังสิเตรียมงาน ออกพรรษาแล้วแม่พี่น้องใกล้ๆมือแล้ว อันนี้ก็ป้ายเทศบาล อำเภอโพนพิสัยเพิ่นเฮ็ดกะ ป้ายงามงามเป็นรูปพญานาคคือกันพี่น้อง จุด ชม บั้งไฟพญานาค อันนี้ค่ะ จุดหนึ่งอยู่ใกล้ ริมฝั่งโขงเนาะ อันนี้ก็เป็นทางลง ไปชมบั้งไฟพญานาคพี่น้อง เป็นรูปงามงามรูปพญานาค ทางลงริมโขงก็ จะเป็นรูปพญานาคคือกันพี่น้อง อันนี้ก็คือทางลง ฝั่งโขงลอยกระทงก็จะมาลงนี่แล้วก็ ช่วงออกพรรษา มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคก็สิลงนี่ เตรียมงานพี่น้องใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะอีก วันที่ ยี่สิบเอ็ดนี่ก็เป็นออกพรรษาละ อันนี้ก็เอาไม้ไผ่มาเฮ็ด เรือเรือไฟประดับประดาสิ ล่องน้ำโขง เพิ่นสิจัดแบบนี้ทุกปีพี่น้องเนาะ เพิ่นสิก่อสร้างขึ้นมาใหม่พี่น้องงามงาม มีคนมากราบไหว้บูชา จุดนี้เพิ่นก็จะ จุดธูปเก้าดอกไหว้ พญานาคพี่น้อง ทางนี้ก็ ทางหางเพิ่นพี่น้อง หางพญานาค เลี้ยวขึ้นไปพู้นก็ พู้นเห็นฮอดฝั่งลาว เป็นภูซั่นก็ ภูเขาควายพี่น้อง วิวงามงามพี่น้อง อันนี้ก็ทางข้างๆเพิ่นเนาะ งามงามพี่น้ององค์ใหญ่ จุด หม้องนี้ก็สิเป็นตลาดลาวพี่น้อง วัน วันเสาร์ทุกวันเสาร์กับวันอังคาร ว่าที่นี่ช่วงนี้โควิดเนาะเพิ่นปิดท่า พี่น้องฝั่งลาวก็บ่ได้มาก็มีแต่ คนไทยมาขาย เพราะว่าวันปกติก็แม่ค้าก็เลยบ่ได้มาพี่น้อง ก็สิมาแต่วันเสาร์กับวันอังคาร ท่าเรือเอาของข้ามลาว ถ้าคนฝั่งไทยอยาก ข้ามก็จะข้ามจุดนี้พี่น้อง ช่วงนี้โควิดเนาะเพิ่นก็เลยปิดท่าไว้ นี่ล่ะ แม่ค้าก็เลยบ่ได้มาแม่ค้าฝั่งลาว นี่ก็ป้ายจุดผ่อนปลน ไทยลาว สิมานี่แล้วแม่ค้า พามาเบิ่ง จุดชมวิว ริมฝั่งโขงเนาะพี่น้อง อันพูนไกลๆก็คือเป็นภูเขาควายฝั่งลาวเลยพี่น้องฝั่งบ้านแม่บักปัง งามงามพี่น้อง จุดนี้ก็จะเป็น วัดไทย เพิ่นเฮ็ดถ้ำพญานาคอยู่ในหั้นพี่น้อง เป็น ทางเข้าถ้ำพญานาคพี่น้อง แม่บักปังกะพาพี่น้องมาชมวิวริมฝั่งโขงเนาะพี่น้องงามงาม อยู่ข้างหลังกะฝั่งลาวพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตาม ช่องแม่บักปังเลยเด้อ ขอบคุณค่ะ